มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อีสานใต้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 55 และ 56 เข้าสำรวจพื้นที่ รื้อถอนและขนย้ายซากปรักหักพัง และซ่อมแซมบ้านเรือนที่ประสบวาตภัยจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อน ดำเนินการติดตั้งถังเก็บน้ำ ซ่อมแซมระบบประปาหมู่บ้าน ให้สามารถใช้งานได้ พร้อมทั้งมอบน้ำดื่มบรรจุขวด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตำบลปักธงชัย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโนนกอก อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ และตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี การให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับพี่น้องประชาชน สนับสนุนพันธกิจด้านการพัฒนาประเทศ เพื่อความมั่นคง และการช่วยเหลือประชาชนของกองบัญชาการกองทัพไทยกระทรวงกลาโหม ตามวิสัยทัศน์ไทยแลนด์ 4.0 ด้านความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ สร้างความอยู่ดีมีสุข ให้แก่ประชาชนคนไทยทุกกลุ่ม ในด้านสังคม และแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีในการพัฒนาประเทศ ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน สำนักงานพัฒนาภาค 5 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 5 ทุกหน่วย ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
แม้นเธอทุกข์จะร่วมทุกข์ ช่วยซับน้ำตา คืนรอยยิ้มมา บนดวงหน้าเธอประชาชน
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา